สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับมาวันนี้เรามาอยู่กับอาณาจักรไทยยนต์ครับ นี่วันนี้มีสามคันมา present ครับโอ้โหสามคันนี้ต้องบอกว่าโคตรสวยครับ สามแนวนะฮะ สิบสองล้อหกล้อแล้วก็จะเป็นสิบสองล้อตู้อีกที ก็นี่ฮะประมาณนี้ครับเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยอีซูแล้วก็เจ็ดร้อยเหมือนกันฮีโน่อีซูแล้วก็ฮีโน่ คันแดงนี่ก็เป็นอีซูคันสีญี่ปุ่นนะเนี่ย นี่ครับประมาณนี้ฮะ โอ้โหคันนี้ต้องบอกว่าโคตรสวยเป็นคันสีญี่ปุ่นนะเนี่ยไอเราเห็นที่แรกก็นึกว่าเป็นรถอ่ารถไทยนะครับแต่ว่าเป็นญี่ปุ่น สวยนะเออสวยเลยอันนี้คือแบบงานตู้จากอู่ไทยยนต์นะครับ เนี่ย โอ้ อันนี้ก็เออเป็นตู้ เขาเรียกว่าอะไรตู้บรรทุกเกลือนะครับ ทรงแบบคล้ายๆตู้เย็นนะเนี่ยประมาณเนี้ย คล้ายๆตู้เย็นตู้มะพร้าวนะครับเป็นตู้ตู้สแตนเลส เนี่ย อันนี้เขาวิ่งเกลือเนี่ย วิ่งเกลือครับเป็นเลสหมดเลย มันอยู่กับของเค็มๆมันต้องอย่างนี้แหละครับ อยู่ของเค็มมันต้องแบบ ใช้เหล็กให้น้อยที่สุดนะครับก็ต้องเน้นแบบพวกสแตนเลสหมดเลย เนี่ยดูดิ ข้างหลังเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะ แทบจะไม่มีเหล็กเลยนะครับเป็นเหล็กหมดเลย มีแต่ไอตัวโครงตัวกระดูกอะตัวกระดูกที่ว่ามันจะเป็นพวกเหล็กนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหล็กเรียบร้อยเลย สนิมล่อนะครับ เนี่ยจะเป็นอันนี้จะเป็นรหัสเอ่อเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะครับอ่ารหัส เอฟ เอ็น นะครับ Legacy เอฟ เอ็น นะ เป็นบันไดหน้ายาวนะครับ ก็เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี ขีด ยู ดี สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับก็จะชนกับเกียร์เจ็ดเกียร์นะครับ อันนี้รถทาง สมุทรสาครนะ ก็จะทำเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าสวยๆเลยไหม โอ้ตู้เตอร์แบบบรรทุกเกลือนะครับตู้ทุกเกลือก็อันนี้จะเป็นแบบสไตล์ไทยยนต์นะครับ ประมาณนี้เลยฮะ เนี่ย ตู้ไทยยนต์ก็จะประมาณทรงนี้แหละครับ รอบคันนะเวลาเห็นนี่คือแบบเดาได้ไม่ยากแล้วครับสไตล์สไตล์ไทยยนต์เขาจะประมาณเนี้ย อู่ไทยยนต์นะครับ บันไดหน้ายาวนะครับเนี่ยครับของตกแต่งเขาก็จะประมาณเนี้ย สไตล์การตกแต่งนะครับ นี่ครับ ภายในนะโอ้อันนี้อุ้ยเบาะทรง เบาะดูซิ่งๆฮะน่าจะนั่งสบายเนี่ย เบาะเหมาะเนี่ยเบาะ ก็จะหุ้มหนัง วี พี ใหม่นะครับเป็นหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีออกฟ้าๆนะครับเนี่ยฮะเพดงเพดานนะ อืม สีฟ้าอย่างนี้ก็ สวยงามครับ สีถือว่าโอเคนะสี เนี่ยครับ ของแต่งหน้าเป็นโครเมียมประมาณเนี่ยครับ พี สิบเอ็ด นะครับพลัง พี สิบเอ็ด ซี นะ ล้อปีเนียมนะครับ ล้อคู่หน้าเนี่ยเป็นปีเนียมแต่ว่าล้อคู่หลังก็เป็นกระทะเหล็ก ปกตินะครับนี่ อ๋อนี่ใส่ครอบแล้วอันนี้ครับคัสซี เอฟ เอ็น สอง พี นะเป็นคัสซีของ พี สิบเอ็ด ไปเลย ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Isuzu ครับ Isuzu น่าจะเป็นรหัส เอฟ อาร์ นะ ก็จะเป็นหัวคัสซีนอกนะครับเป็นเครื่อง ซี เอส เค นะครับ ซี เอส เค ญี่ปุ่นอ๋อลืมไปไม่ใช่ฮีโน่ถ้าฮีโน่เนี่ยไอตัว plate รุ่นเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอ่ะเราดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะ ภายในนะครับของ เอ่ออีซูซุนะครับ โรโบคอปหรือเปล่าถ้าเกิดรถนอกเขาจะเรียกว่าโรโบคอปเนาะเนี่ยครับก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้านะ เครื่องเอ่อ สี่ เอส เค หนึ่ง สองร้อยสิบแรงม้านะครับ เนี่ยก็จะมีอ๋อนี่จะมีแอร์ไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเรียกว่าอะไรตู้เอ่อเครื่องทำความเย็นนะครับ จะมีเครื่องทำความเย็นด้วยนี่ครับไอตัว control อยู่นี่ ออปชั่น option ต่างๆนะครับของ ที่มากับหัวนอกนะครับก็จะมาค่อนข้างจะเต็มเลยนะ เต็มกว่ารถไทยนะครับนี่ไงนี่ไงมันจะมีเครื่องทำความเย็นด้วยนะครับมีมีสายไฟขึ้นไปเห็นไหม เออเนี่ยครับประมาณนี้นะ เออหรือบอกไปคันนี้ตู้นะครับตู้ความยาวความยาวตู้อ่าคันนี้นะครับของเจ็ดร้อยคันนี้เนี่ยก็ยาวประมาณเจ็ดเมตรหกสิบนะครับประมาณนี้เลย เจ็ดเมตรหก นี่ฮะคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากเนี่ย อีซูซุโรโบคอปนะครับโรโบคอปญี่ปุ่นนะโรโบคอปแท้ญี่ปุ่น หัวกระซีหกล้อนะครับที่นี่ก็ จบเลยนะครับนะ รับจบทั้งหัวกระซี หกล้อแล้วก็ตู้เลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะเลกาซีรู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งฝั่งขวานะครับถ้าเป็นแบรนด์อีซูซุ อ่าจะเป็น เอฟ อาร์ นะครับจะเป็นคัสซี เอฟ อาร์ มาเลยนะ เอฟ อาร์ ก็คือเป็นหกล้อไซส์นี่แหละ ของเอ่อจากทางอีซูซุนะครับถ้าเกิดว่าเป็นฮีโน่เนี่ยก็ตระกูล F นะครับ เอฟ ซี อะไรก็ว่าไปนะ ถ้าบ้านเราใน เอฟ ซี นะครับ ฮีโน่ เอฟ ซี นะ เนี่ยหัวแคปไอหัวเดี่ยวเนี่ยหัวเดี่ยวเครื่อง ซี เอ็กเค นะครับ เอฟ อาร์ นะครับ อีซูซุ ซี เอส เค หนึ่ง หกล้อหกน็อตนะครับ อันนี้ก็จะเอ่อมากับยางอะไรเนี่ยเอ่อเป็นยางน่าจะเป็นอ๋อยางเป็นเอ่อยาง เก้าจุดห้า นะครับขอบ สิบเจ็ดจุดห้า นะ ล้อโครเมียม เนี่ยฮะไอตัว แหนบนะครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับแหนบเขาก็จะมาประมาณทรงเนี่ย เขาเรียกว่าแหนบสไลด์นะแหนบสไลด์ คัสซีไปแล้วครับนี่แหละรถไทยญี่ปุ่น นี่ อารมณ์ยุ่นเลยครับ พื้นเลสนะครับ เป็นพื้นเลส แล้วก็ข้างในก็น่าจะหุ้มแบบ เอ่อฉนวนกันความร้อนอีกทีนะครับ เนี่ยอ๋อนี่ใส่กรองดักน้ำมาละนะครับประมาณเนี้ย ก็จะเป็นตู้เย็น รถวิ่งปลานะครับรถวิ่งปลาก็จะมีเครื่องทำความเย็นมาพร้อมเลย บั้นท้ายฮะประมาณนี้นะครับ สแตนเลสมาเต็มเหมือนกันนะ เลสเงาๆเลยครับ เลสประมาณนี้ครับ ไม่เงามากนะไม่ใช่งานนะครับ อู่ไทยยนต์แม่กลอง แล้วก็คันนี้นะ คันนี้ก็จะเป็นสิบสองล้อคอกนะครับก็เป็นกระบะเหล็กสามเสา ความยาวกระบะก็ประมาณเจ็ดเมตรเอ่อหกสิบนะครับ เจ็ดเมตรหกเป็นสิบสองล้อเพลาเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ไอตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็น พี สิบเอ็ด ซี ขีด ยู ดี นะ พี สิบเอ็ด ขีด ยู ดี ก็ จะมากับรหัสสามร้อยหกสิบแรงม้านะครับรหัสนี้นะ รหัส ยู ดี เนี่ย สีน้ำเงินนะครับคันนี้สีน้ำเงินคันนี้ก็ออกสีฟ้าเนี่ย ความแตกต่าง ไฟหน้าสับตานะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะ โปรเจคเตอร์แล้วก็เออซีนอน เนี่ย กระบะคอกนะครับกระบะคอกสามเสานะก็ขึ้นจากอู่ไทยยนต์เลยครับอู่ไทยยนต์ก็รับจบหมดเลยนะ สำหรับกระบะลูกนี้เนี่ยนะครับ นี่ล้อชุบโครเมียมนะครับ ถังน้ำมันสแตนเลสนะครับ นี่ก็สไตล์รถวิ่งปลาเลยครับนะ เนี่ย สไตล์วิ่งปลาเลยครับสไตล์ตู้ปลาเลยนะ เนี่ยทรงก็ประมาณเนี้ยครับ นี่ผมถึงว่าไงทรงไทยยนต์นะครับประมาณนี้แหละครับคือเอกลักษณ์จริงๆนะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตองเจนะครับตองเจงานบ้านเรานะครับเหมือนกับคันนู้นเลยนะ คันนี้เนี่ยอ๋อนี่ฮะงานตองเจนะครับตองเจงานบ้านเรานะก็น่าจะเป็น พี ซี วาย นะครับปกติทั่วไปนะครับที่หลายอู่ใช้กันนะไม่ว่าจะเป็นช่างยุทธ ช่างดอนช่างโจ้นะครับไฟท้ายอย่างนี้ก็ พี ซี วาย นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของแท้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงาน พี ซี วาย เลด นะครับ แข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทาน มันทนนะครับมันทนดีนะครับนะเมื่อใช้กับแบบพวกน้ำเค็มๆประมาณเนี้ยงานแบบที่ต้องสัมผัสกับน้ำเค็ม ของเค็มนะครับ แผงข้างเหล็กพื้นเลสนะครับ ยาวเจ็ดเมตรหกสิบนะครับเนี่ย เปิดข้างได้นะครับเนี่ย นี่ฮะอู่ไทยยนต์นะครับ ไทยยนต์ทรัคนะครับไทยยนต์แม่กลองนะ ถังลมปีเนียมนะครับ ถังลมปีเนียมปัดเงานะครับท่อ ท่อตัวท่อปลายเลสนะ ท่อประมาณสี่นิ้ว อันนี้รู้สึกว่าท่อเขาก็จะแบบจัดเต็มไปหน่อยนะ นี่ฮะ ท่ออันนี้น่าจะประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ ระบบหม้อพักไอเสียก็ยังอยู่นะครับเนี่ย เป็นกระเป๋อใหญ่เลยนะ โอ้โหมีสามพักเลยนะนี่ครับมีสามกระเป๋อเลย กระเป๋อใหญ่นะ ใหญ่ มากลางแล้วก็เล็กครับ แต่อันนี้เนี่ยเหมือนของบ้านเรานะไอตัวเนี้ย คล้ายๆของ ตัวบ้านเราเลยนะครับท่อประมาณเนี้ย ท่อหน้าเป็นแบบตัวตัว Z นะครับตัว Z ตัว Z ท่อตัว Z ประมาณนั้น ระบบเบรกนะครับกระเช้าเบรกโรโบคอปญี่ปุ่นนะครับนี่ฮะก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาพร้อมเลยนะ ถังลมปีเนียมนี่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ นี่คือผลงานจากอู่ไทยยนต์ทรัคนะครับ นี่ อย่างรอคันนี้ หัวกระซีนะครับหัวกระซีหกล้อเนี่ยแล้วก็ตู้เนี่ยจบจากที่นี่เลยครับ งามจริงคันนี้อย่างชอบครับชอบคันนี้จริงๆ นานๆที่จะเห็นนะครับโรโบคอปไทยญี่ปุ่นเอามาแบบต่อเป็นตู้เย็นอย่างเงี้ยทำตู้เย็นนะ โอเคก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ